ครับก็สวัสดีนะพี่ๆเพื่อนนะวันนี้ก็พบกันเช่นเคยครับเดชคนเช่าพระนะครับ วันนี้มีพระสมเด็จ ทั้งสองวัดนะครับมาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนิดหนึ่งครับ องค์แรกจาก ที่ไหนครับ องค์แรกของ เอฟ ซี ขอนแก่นนะครับเป็นสมเด็จ ทรงเจดีย์ใหญ่นะครับเจดีย์ใหญ่บางขุนพรหมวันนี้ผมไป ธุระโคราชมานะครับกลับมาเนี่ยเปิด ไปหกกล่องนะครับเปิดไปหกกล่องเจอพระ กล่องที่หกนะครับเป็นสมเด็จ ทรงเจดีย์บางขุนพรหม ลองดูผิวเนื้อกันนิดหนึ่งครับเผื่อไปเจอครับพี่ พระ สภาพ ใช้มานะครับผิวนี่ ซึ้งดีจังนะครับองค์นี้บางขุนพรหมนะครับเดี๋ยวผมให้ดูวันนะนิดนิดหนึ่งครับ เนื้อนี่ออกโอ้โหเหลืองมันดีนะ ลองลองลองดูครับลองดูเผื่อเผื่อไปเจอนะครับ อันนี้ด้านข้าง ผมพยายามที่จะให้ดู นิ่งๆวันนี้มีผมมีลงประมูลพระด้วยนะครับเป็น เจดีย์ของวัดระฆังองค์ที่ชำรุดนะครับ ลงแบ่งปัน เอฟ ซี นะครับแต่องค์นี้ไม่ได้ลงประมูลนะ อันนี้ก็ แบ่งปัน เอฟ ซี ทาง บ้านเขียวนะครับ เนี่ยครับโอ้โห มวลสาร ผิวพรรณให้ผมให้ดูคำว่าผิวพรรณขององค์พระนะครับ เนี่ยครับ อันนี้สมเด็จทรงเจดีย์ใหญ่เจเจดีย์ใหญ่เขาก็จะมีเส้นชายจีวรนะครับเดี๋ยวผมขอ เตรียมอุปกรณ์ชี้ก่อนนะพอดีวันนี้รีบด้วยครับก็เลย ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์นะครับโอเคนี่ครับนี่ครับ อันนี้เขาจะมีเส้น อ่ะเห็นไหมครับเห็นเส้นชายจีวรไหมครับนี่ตรงข้อศอกด้าน ซ้ายองค์พระกับ เข่าด้านซ้ายองค์พระนะครับ อันนี้ทรงเจดีย์นะครับใบหน้านี่ก็ออกจะเป็นรูปไข่ด้วยเนาะจะไม่ได้กลมโตแบบ ลองลองดูนะใบใบหน้าของท่านก็จะคล้ายๆกับทรงรูปไข่นะครับนี่ครับ เขาจะ มีแหลมๆมาด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหม แต่ใบหน้าใหญ่ก็จริงแต่ไม่ได้ว่าทรงกลมนะแต่เกศเนี่ยเขาจะสั้นนะครับเนี่ย เกศเขาจะใหญ่นะครับนี่คือทรงเจดีย์เนาะเนี่ย ผมผมให้ดูตรงชายจีวรนิดนึงครับ เนื้ออายุนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ ถ้าไปเจอผิวพรรณลักษณะแบบนี้นะครับ โอ้ มีโอกาสนะมีโอกาสก็ จะเจอไหมครับลองดูนะผม <laughs> นี่นานๆก็ได้ชมนะครับ เนี่ยเกศเขาใหญ่นะครับแต่สั้นเห็นไหม ขึ้นจากเศียรมา ก้อนเบ้อเร่อเลยนะโอ้โหดูผิวพรรณนะอันนี้ผมให้ดู ผิวตรงพื้นองค์พระนะเห็นไหมครับนี่ครับผิวตรงพื้นองค์พระ เนี่ยครับก็จะมีรอยยุบรอยแยกโอ้ธรรมชาติครับอันนี้องค์แรกนะครับ ของ เอฟ ซี ขอนแก่นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งครับนี่คือสมเด็จทรงเจดีย์ครับองค์นี้เป็น บางขุนพรหมนะครับอันนี้เป็นบางขุนพรหม โอเคครับ ส่วนเจดีย์ที่นำมาลงประมูลวันนี้นะครับก็จะเป็นสมเด็จ ทรงเจดีย์วัดระฆังองค์ที่ผมลงครั้งก่อนนะครับก็คือพระมีร่องรอยของการชำรุดนะครับชำรุดก็คือ ช่วงนี้ครับ นี่หนึ่งชิ้นก็คือด้านด้านบนนะครับหนึ่งชิ้นแล้วก็ด้านล่างเขาก็จะมี แตกแบบนี้ครับนี่เขาแตกแบบนี้นี่ก็คือจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สามชิ้นครับ อ่ะราคาอยู่หน้าโพสต์ครับราคาอยู่หน้าโพสต์ สมเด็จทรงเจดีย์องค์นี้ เอฟ ซี บางท่านได้ชมไปแล้วครับ อ่าโอเคครับอันนี้คือพระที่เขาใช้มา เยอะนะครับเนื้อค่อนข้างจะ ช้ำ นะครับผิวช้ำ อันนี้สมเด็จวัดระฆังนะครับทรงเจดีย์ ราคาเริ่มราคาปิดอยู่หน้าโพสต์นะครับไปพร้อมกรอบเลทนะครับองค์นี้ไปพร้อมกรอบเลทสำหรับ เอฟ ซี ที่ยังไม่มีสายวัดระฆังไว้บูชานะครับในราคาที่แบ่งปันลองดูครับพระเลือกคนนะครับ ถ้าไม่มีปิดด่วนนะผมก็จะเข้ามาปิดช่วงเวลาสามทุ่มห้านาทีถึงสามทุ่มสามสิบห้านาทีนะครับอ่าองค์นี้ครับ ถือว่าราคาแบ่งปันครับ อ่าราคาแบ่งปัน ลองดูครับ โอเคครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ อ่ะ เอฟ ซี ท่านนี้นะครับ ใครที่ <laughs> เขาเรียกว่า สายเรียกทรัพย์นะครับนางกวักหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว ดูผิวพรรณอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูผิวพรรณขององค์นี้ค่อนข้างสมบูรณ์ครับอันนี้นางกวักนะครับเนื้อผงสมเด็จ ผิวพรรณเนี่ยลองดูครับ ดูหลวงปู่เผือกสังเกตดีๆครับ พระสายโรงงานกับพระแท้ เขาห่างกันมากนะครับ พระแท้ก็ดูเหมือนผิวสมเด็จนี่แหละครับ อ่าองค์นี้นางกวักนะครับนางกวักหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว เนื้อผงนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเป็นช่วงยุคต้นก็สองสี่หกศูนย์มาถึงช่วงอินโดจีนนี่เขา ผมถือว่าเป็นพระช่วงยุคต้นนะครับ แต่ว่ามาถ้ามาปีเก้าหกเขาจะเป็นพระในช่วงยุคปลายนะ เอาโอเคนะลองดูนะครับองค์นี้ลงกุนะครับ ลองดูเดี๋ยวผมดูด้านด้านข้างด้านหลังให้ เอฟ ซี ได้ชมครับ นี่นางกวักหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ นี่ครับลองดูนะครับนี่เห็นไหมครับอันนี้คือคาบกุนะครับนี่คือคาบกุ อ่ะมีแบบนี้ก็ รับครับมีแบบนี้ครับ ของหลวงปู่เผือกนะ ช่วงไหนก็ได้ครับ แบบนี้ก็ได้นะครับมาก็ได้เช่าหากันครับ อันนี้ปีเก้าหกนะครับอันนี้ปีเก้าหกนางกวักหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว นี่ครับ วันก่อนได้ห้าชั้นมาโอ้อย่างงามเลยนะห้าชั้น ผิวผิวท่านจะลึกกว่านี้นะครับ อ่านั่นออกปีเก้าสามนะ นี่ครับโอเคนี่คือสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ อันนี้นางกวักหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ อ่ะผิวพรรณ ถือว่าไม่หักไม่ซ่อมนะครับใช้มาน้อยนะครับ เอาโอเคนะครับ ส่วนด้านบนนะครับผม แจ้ง เอฟ ซี จาก สุรินทร์ก่อนครับสุรินทร์เปิดมาสองกล่องนะครับก็คือชุดด้านบนชุดนี้ นะครับ อ่าก็ ยังไม่ได้เช่าหานะครับผมส่งกลับให้นะครับอ่าองค์องค์นี้ที่ผมเคย อันนี้เป็นพิมพ์ที่ผมเล่นหาของ อ่าช่วงสมเด็จปิลันนะครับแต่ว่าเนื้อนี้นะครับเนื้อนี้ตัวผมยังไปไม่ได้นะครับ นะอันนี้ก็เป็นพระที่ออกต่างวัดนะครับอันนี้ผมไปไม่ได้ ส่วนองค์อื่นๆนะผมก็ยังไม่ได้เช่านะของ เอฟ ซี สุรินทร์นะครับส่วน เอฟ ซี ขอนแก่นนะอีกสององค์ที่มานะครับก็ตัวผมยังไปไม่ได้นะครับอ่ะอันนี้นะครับสององค์นะครับก็ส่งกลับก่อนนะครับ อ่ะส่วนที่ไปได้นะผมดูทรงเจดีย์เพิ่มเติมให้ เอฟ ซี นิดหนึ่งครับ อันนี้เป็นบางขุนพรหมนะครับ โหเขา ลึก ถึงยุคนะครับองค์นี้เป็นพระ สมเด็จบางขุนพรหมอันนี้เป็นกุเก่านะครับเป็นกุเก่า อันนี้ขึ้นกุมานานแล้วครับ ไม่ใช่ขึ้นมาช่วงปีสองพันห้าร้อยนะ นี่นะครับ เนื้อนี่โหดูไม่ยากครับเพราะว่าเขาช้ำค่อนข้างจะ ช้ำอายุมากๆครับเพราะว่าดูจากผิวพรรณองค์พระ โหแตกต่างจากหลวงตาพันมากครับพี่ แตกต่างจากหลวงตาโอ้ถ้ามีหลวงตาพันนะโอ้ ผมบอกได้เลยว่า เทียบองค์นี้เนี่ย หลวงตาพันชิดซ้ายนะผมใช้คำว่าหลวงตาพันชิดซ้าย ดูครับ อันนี้ เจ ดี นะครับสมเด็จพิมพ์ เจ ดี แต่องค์นี้เขาจะไม่ใช่พระพิมพ์สวย นะครับไม่ใช่พระพิมพ์สวย แต่ เนื้อ องค์ครูเลยนะครับ เนื้อจัดนะครับเขาใช้ว่าเนื้อจัด เห็นไหมเห็นผิวพรรณไหมครับ โอ้กว่าจะเหลืองขนาดนี้นะต้องผ่านมือ มามากี่คนแล้วครับ <laughs> ผ่านมือมากี่คนแล้ว ลองดูนะครับ นี่ไปช้าๆนะผมให้ดูชัดๆครับ เดี๋ยวผมไปเปิดต่อนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดพระต่อเผื่อได้ เพิ่มเติมจากบางขุนพรหมองค์นี้ครับ เนี่ยครับ โอ้ลองดูครับพี่ อันนี้ผมให้ดูตาม ที่ผมส่องให้ดูเลยนะ แล้วแล้วลองดูลองหาดูครับว่า ตามเพจอ่ะ เราจะเจอพระลักษณะแบบนี้ ได้ง่ายไหมนะอันนี้ผมใช้คำว่าเราจะเจอพระในลักษณะแบบนี้ได้ง่ายไหม ด้านข้างนิดหนึ่งครับเขาจะมี เห็นไหม กรอบด้านข้างเนี่ย เห็นไหมครับเขาจะล้นมาด้านหน้า ซึ่ง น้อยนะที่สมเด็จวัดระฆังจะมีลักษณะล้นมาด้านหน้าแบบนี้ส่วนใหญ่แล้ว โอ้ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะเห็นอยู่ในสมเด็จบางขุนพรหมนะครับที่ เส้น ด้านข้างขอบด้านข้างเนี่ยเขาจะล้นมาด้านหน้าแบบนี้ครับนูนๆมาแบบนี้เนี่ย องค์นี้ดูง่ายมากนะ ถ้าใครแบบไม่เคยเห็นสมเด็จบางขุนพรหมแล้วไม่เคยเห็นเนื้อพระที่ ช้ำอายุแบบนี้ สมเด็จทรงเจดีย์องค์นี้ ลองดูนะครับนี่คือเจดีย์ใหญ่ อ่าโอเคครับนี่นี่คือเจดีย์ใหญ่บางขุนพรหม โอเคครับ ไปต่อนะผมขอแกะพระ เอฟ ซี ต่อนะครับขอเก็บของ เอฟ ซี สุรินทร์ก่อนครับ